มาแล้วค่ะมาแล้วท่านผู้ชม 3-4 วันที่ผ่านมาทางเว็บไซต์ Korea Boo เพิ่งจะรายงานว่าชาวเน็ตเกาหลีใต้เรียกร้องให้บริษัทต่างๆตัดสินใจอย่างรวดเร็วหลังจากมีข่าวฉาวของพระเอกตัวท็อปแห่งวงการบันเทิงเกาหลีคิมซูยอนพระเอกที่มีค่าตัวสูงที่สุดในวงการในขณะนี้กับคิมแซรนนักแสดงหญิงที่เสียชีวิตไปเมื่อเดือนที่แล้วคิมซูยอนเป็นนักแสดงที่ popular ที่สุดเป็นพรีเซนเตอร์ของสินค้าดังๆถึง 18 แบรนด์หลังจากที่มีข้อกล่าวหาจากครอบครัวของนักแสดงหญิงที่ล่วงลับไปแล้วอย่างคิมแซรนว่าเขามีส่วนทำให้คิมแซรนเสียชีวิตชาวเน็ตเกาหลีใต้จึงเรียกร้องให้บริษัทต่างๆถอดเขาออกจากการเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์มิฉะนั้นจะต้องเผชิญกับการบอยคอตอย่างแน่นอน ด้วยความโด่งดังของคิมซูยอนได้รับความไว้วางใจจากสินค้าหลายอุตสาหกรรมไม่ว่าจะเป็นแฟชั่นหรู การเงิน เครื่องสำอาง และค้าปลีก จากการเกิดดราม่าในครั้งนี้ทำให้ภาพลักษณ์ของเขาอาจไม่สอดคล้องกับค่านิยมของแบรนด์เหล่านี้ โดยเฉพาะในกลุ่มการเงินที่มักจะให้ความสำคัญกับภาพลักษณ์ที่ดีและเชื่อถือได้ต่อสาธารณะ วันที่ 15 มีนาคม 2568 จากกรณีที่ Gold Medalist ต้นสังกัดของคิมซูยอนออกแถลงการถึงประเด็นดังกล่าว โดยระบุว่าตอนแรกจะแถลงสัปดาห์หน้าทีเดียว แต่ตอนนี้สภาพจิตใจของคิมซูยอนไม่เป็นปกติ เพราะถูกสังคมประณามว่าเป็นต้นเหตุการเสียชีวิตของคิมแซรน ทางค่ายจึงต้องออกมาแถลงเร่งด่วนในบางประเด็น และเมื่อพระเอกค่าตัวอันดับหนึ่งในเกาหลีใต้คิมซูยอนตกเป็นข่าวฉาว ชาวเกาหลีใต้ ชาวจีนรวมไปถึงชาวไทย เรียกร้องให้แบรนด์ต่างๆทั่วโลกที่มีคิมซูยอนเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ออกมาประกาศยกเลิกสัญญากับคิมซูยอน โดยปรากฏว่าเขาเป็นพรีเซนเตอร์ดังๆถึง 18 แบรนด์ แม้บางเจ้าออกมาแสดงจุดยืนแล้ว แต่สินค้าบางแบรนด์ยังคงรอดูท่าที ส่วนทางด้านแฟชั่นแบรนด์หรูสัญชาติอิตาลีอย่าง PRADA ได้ออกมาประกาศถอนคิมซูยอนออกจากการเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์แล้ว โดยระบุว่าเราขอแจ้งให้ทราบว่าเราได้ตัดสินใจยุติความร่วมมือกับนักแสดงคิมซูยอนตามข้อตกลงร่วมกัน โดยคำนึงถึงความร้ายแรงของปัญหา ซึ่งสัญญาได้สิ้นสุดลงแล้วโดยการที่เลือกเขาเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ PRADA ให้เหตุผลว่าคิมซูยอนเป็นหนึ่งในนักแสดงที่ได้รับการยอมรับมากที่สุดในเกาหลี และเมื่อไม่นานมานี้เขาก็ได้ครองใจผู้ชมทั่วโลกด้วยผลงานละครอย่างเรื่อง Queen of Tears ซึ่งพบว่าคิมซูยอนเข้ารับตำแหน่งแบรนด์แอมบาสเดอร์ของ PRADA เมื่อเดือนธันวาคม 2024 ที่ผ่านมานี้เอง ก่อนจะถูกยกเลิกสัญญาหลังผ่านไปได้เพียง 3 เดือนเท่านั้น ขณะที่แบรนด์ดังๆอื่นๆทั่วโลกก็เริ่มปลดคิมซูยอนออกจากการเป็นพรีเซนเตอร์พร้อมทั้งปลดรูปของเขาออกจากแพลตฟอร์มต่างๆในโซเชียลและตามป้ายโฆษณาทั่วโลกแล้ว สำหรับคิมซูฮยอนหลังจากที่ออกจากกรมมานั้น เขาก็มีงานละคร งานถ่ายแบบ และงานโฆษณาเข้ามาไม่ขาดสาย ซีรีส์เรื่อง It's Okay to Not Be Okay เขาได้รับค่าตัวเพิ่มขึ้นมากถึง 5.1 ล้านบาทต่อ 1 ตอน ในปี 2021 มีรายงานว่าเขาได้รับค่าตัวมากกว่า 500 ล้านวอนต่อตอน หรือประมาณ 11.7 ล้านบาท จากการแสดงซีรีส์เรื่อง The Night สำหรับซีรีส์ One Ordinary Day ที่ออกอากาศเมื่อปี 2021 เขาได้รับค่าตัว 500 ล้านวอน หรือประมาณ 13,548,400 บาทต่อตอน หลังจากนั้นค่าตัวของเขาก็ได้เพิ่มขึ้นในช่วง 3 ปี เป็นจำนวน 300 ล้านวอน หรือประมาณ 8,129,040 บาทต่อตอน ซึ่งเพิ่มขึ้น 60% เมื่อค่าตัวสูงขนาดเป็นอันดับหนึ่งของประเทศ แน่นอนว่าที่พักอาศัยของเขาก็ต้องไม่ธรรมดา ที่พักอาศัยของคิมซูฮยอนตั้งอยู่บนที่ดินย่านทองคำของเกาหลีใต้ เขาอาศัยอยู่ที่อพาร์ตเมนต์ Galleria Forest ที่จีดราก้อนเคยอาศัยอยู่ก่อนที่จะย้ายไปที่ในวันฮันนัมอพาร์ตเมนต์ของเขาตั้งอยู่ในซองซูดงที่มีชื่อเสียงด้านการตกแต่งภายในที่หรูหรา มองเห็นโซลฟอเรสต์พาร์คและแม่น้ำฮัน Galleria Forest แห่งนี้ว่ากันว่าเป็นอสังหาริมทรัพย์ที่แพงเป็นอันดับ2ในประเทศ ประกอบด้วยตึก2ตึกตั้งอยู่ในสวนสาธารณะที่เรียกว่า Seoul Forest ที่เป็นอาคารพักอาศัยแบบผสมผสานระดับไฮเอนด์ตามรายงานของอุตสาหกรรมอสังหาริมทรัพย์เมื่อวันที่ 1 มกราคม ปี 2024 คิมซูฮยอนได้ซื้อเพนท์เฮาส์ขนาด 218 ตารางเมตร ที่ Galleria Forest ในซองซูดง ในราคา 8.8 พันล้านวอนก่อนหน้านี้ในเดือนตุลาคม 2013 คิมซูฮยอนยังได้ซื้อเพนท์เฮาส์ขนาด 218 ตารางเมตร ในราคา 4,000 ล้านวอน และต่อมาในเดือนตุลาคม 2014 เขายังได้ซื้อพื้นที่พิเศษขนาด 170 ตารางเมตร ในราคา 3.02 พันล้านวอนอีกด้วยซึ่งเมื่อรวมกันแล้วมูลค่าในขณะนั้นก็ 7,000 ล้านวอน หรือประมาณ 193 ล้านบาท ขณะที่มูลค่าที่ดินของที่นั่นก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนปี 2024 มีมูลค่า 9.5 พันล้านวอน หรือประมาณ 263 ล้านบาท จากข่าวนี้จะเห็นได้ว่าเขามีเพนท์เฮาส์ไป 3 แห่งแล้ว เมื่อเดือนตุลาคม 2013 เดือนตุลาคม 2014 และจากข่าวเมื่อเดือนมกราคม 2024 ซึ่งรวมเพนท์เฮาส์ทั้ง 3 ยูนิตนี้ก็คงมีมูลค่าเกินหมื่นล้านวอนไปแล้วค่ะ Galleria Forest ยังติดอันดับอพาร์ตเมนต์ที่มีราคาสูงที่สุดสำหรับอพาร์ตเมนต์ทั่วประเทศในปี 2024 อพาร์ตเมนต์สุดหรูแห่งนี้ได้รับการออกแบบโดยสถาปนิกชาวฝรั่งเศสระดับโลกอย่างชองนูเวล และสามารถมองเห็นทิวทัศน์ของแม่น้ำฮัน ลำธารจุงแกลม ภูเขาบูกัน และภูเขาซูรัก ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ ไม่ใช่เมืองที่พลุกพล่าน รอบๆตึกออกแบบโดยมาริโอ เวนทูรี ฟอริโอโลสถาปนิกภูมิทัศน์ชาวอิตาลี มีสวนอันสวยงามตระการตาอยู่รอบๆอาคาร มีชั้นใต้ดิน 7 ชั้น ที่เป็นที่ตั้งของสิ่งอำนวยความสะดวกทางการค้างานศิลปะ และฟิตเนส ดาราเกาหลีค่อนข้างจะเข้าถึงยากและรักความเป็นส่วนตัวมาก ซึ่งเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมพวกเขาจึงเช่าอพาร์ตเมนต์หรูๆ อย่างเช่นแกลเลอเรียฟอเรสต์เป็นที่อยู่อาศัย เคยมีข่าวที่ว่าเมื่อมีการเปิดเผยว่าคิมซูฮยอนอยู่ที่นั่น แฟนคลับชาวจีนที่มีฐานะดีก็พยายามซื้ออพาร์ตเมนต์ในอาคารนั้น แม้ว่าจะมีราคาสูงก็ตาม เพื่อที่พวกเขาจะได้อยู่ใกล้นักแสดง เรียกว่าที่พักอาศัยของเขามีมูลค่าไม่ธรรมดา สมกับเป็นพระเอกค่าตัวอันดับหนึ่ง และข่าวฉาวดังกล่าวนี้ก็มีผลกระทบในเรื่องการงานของเขาเป็นอย่างมาก ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ ในครั้งต่อไป แอดมินจะชวนไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด Subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ